บางทีกูก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าอะไรรู้ป่ะ เราเลือกคู่ชีวิตใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมานั่งแคร์แม่เราด้วยอันนี้พูดจริงๆนะ พูดพูดจริงนะแบบเราก็พูดตรงๆแบบหยาบๆนะ เรามานั่งแคร์แม่เราด้วยใช่ไหมเราแค่มานั่งคิดไง เรารู้สึกพอนั่งแคร์แม่แล้วนะถ้าพูดจริงๆป่ะ กูอาจจะ ถ้าเกิดกูรอเป็นอย่างเงี้ยนะ รอจนตายอ่ะ ชาตินี้ก็ไม่มีเมียหรอก ก็นั่งคิดดูดิแม่กูถ้ารอเอาความเห็นแม่กูใช่ไหมกูว่ามึงรอจนตายอ่ะมึงก็ไม่ได้จริงเหรอ มันไม่มีทางผ่านเว้ยเพราะมึงกับแม่มึงอ่ะ ชอบคนคนละแบบกันเว้ยเข้าใจปะ ชัดเลยอ่ะชอบคนคนละแบบอ่ะ เข้าใจปะแม่มึงชอบมิตรอ่ะ เอามิตรฝรั่งเหรอมิจฉาชีพอ่ะ <laughs> แต่กูไม่ชอบไง พอมึงไม่ชอบมิจฉาเข้าใจปะ เข้าใจปะเนี่ยเพราะงั้นมึงมีเว้ยมึงไม่ต้องสนใจแม่มึงปล่อยไปเลยเว้ย